ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ
สวัสดีครับ พบกับผมหมอภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนนะครับ ประจำวันที่ 16 จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 อยากจะรู้ว่าในปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีเหตุการณ์สำคัญในเรื่องใดบ้าง เราไปติดตามรับชมในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ในดวงชะตาของคุณก็คือตำแหน่งของดาวพระศุกร์เนี่ยยังโคจรตกในเรือนของสุภะของคุณอยู่ สุภะแปลว่ามีโอกาสครับที่คุณจะต้องเข้าไปพบหาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือพบกับผู้มีอำนาจมีบารมีนะครับ จะเข้าไปพูดคุยหรือเข้าไปติดต่อเกี่ยวพันกับเรื่องของธุรกิจการงาน ก็ต้องเชื่อเลยว่ามีโอกาสที่คุณจะได้เข้าพบแต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่คุณจะเข้าพบมันจะเป็นไปได้ 100% ก็คือการได้เข้าพบมีโอกาสได้เจอ แต่จะได้ ความสำเร็จกลับมาหรือเปล่าก็ต้องมาดูกัน เพราะอาจจะต้องพูดคุยในหลายๆเที่ยวในหลายๆรอบ จึงจะมีโอกาสที่จะทำในสิ่งนั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี แต่ถ้าพูดถึงการเข้าไปพบกับผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วเป็นเรื่องของการงานหรือเป็นเรื่องของธุรกิจผมก็เชื่อว่าการเข้าไปคุยในครั้งนี้น่าจะเป็นผลดีมากกว่าเป็นผลเสียอย่างแน่นอน ก็เชื่อว่าลองเข้าไปคุยพูดคุยดู ศึกษาดูเปิดใจดู หรือไปบอกกล่าวกับผู้มีอำนาจมีบารมี ผมว่าคุณมีโอกาสที่จะเข้าไปพบแล้วได้รับความก้าวหน้าหรืออย่างน้อยก็ได้ ผลดีในระดับหนึ่งนะครับส่วนในเรื่องของการงานในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ปักหลังนี้ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณยังถือว่าให้คุณอยู่ยังไม่ได้มีเรื่องหรือมีปัญหาให้เสียหายแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะหรือดาวเจ้าเรือนดาวพฤหัสเป็น เกษตราบดีซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเยี่ยมรวมทั้งร่วมกับดาวพระศุกร์หรือดาว ที่ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดฉะนั้นในช่วงปักหลังนี้คุณทำงานทำธุรกิจใดๆก็แล้วแต่เชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่คุณทำมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือมีโอกาสที่จะได้มาค่อนข้างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับถือว่าการงานของคุณในช่วงนี้อาจจะทำงานหลายอย่างหลายจ็อบหรือหลายหน้าที่ก็ได้แต่ก็เป็นเรื่องดีครับเพื่อให้คุณมีโอกาสมีรายได้หรือมีผลตอบแทนที่ดีนะครับฉะนั้นการทำงานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้คุณทำเต็มที่เลยผมเชื่อว่าผลลัพธ์ที่คุณทำในระยะนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับเรามาดูในเรื่องของการเงินดูบ้างนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้การเงินของคุณอาจจะไม่ค่อยคล่องนะเพราะว่าตำแหน่งของดาวการเงินยังไม่ค่อยให้คุณสักเท่าไหร่และที่สำคัญในเรื่องของดาวประจำตัวของคุณก็ยังไม่ได้ โดดเด่นมากมายนัก ฉะนั้นตอนนี้การเงินของคุณอาจจะต้องลักษณะใช้วิธีหมุนเงินนะครับได้กระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวามันจะเป็นอย่างนี้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งอย่างน้อยก็พ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ไปก่อนทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มเข้ารูปเข้ารอยหรือเข้าที่เข้าทางฉะนั้นในเรื่องของการเงินยังมี จุดเสียอยู่ฉะนั้นก็ต้องประคับประคองให้ได้หลังพ้นปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ไปแล้วเรื่องของการเงินของคุณน่าจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของความรัก คุณเองถ้าหากมีคู่ครองหรือมีแฟนอยู่ตอนนี้ตำแหน่งคู่ครองหรือตำแหน่งแฟนก็ยังอยู่ในเรือนชะตาที่ดีเพียงแต่ความรู้สึกของคุณยังไม่ค่อยเต็มร้อยสักเท่าไหร่ถ้าคุณใช้ชีวิตร่วมกันกับคู่ครองของคุณมาในระดับหนึ่งในระยะเวลาหนึ่งตอนนี้เรื่องของคู่ครองมันไปได้ของมันเรื่อยๆมันไม่ได้ถือว่าเลวร้ายและมันก็ยังไม่ได้ถือว่าดีเด่อะไรนะครับคงต้องรอหลังพ้นสงกรานต์ไปแล้วดาวความรักของคุณก็จะเข้าสู่ในเรือนชะตาที่ดีซึ่งเป็นเรือนโชคลาภและความสำเร็จนั่นแปลว่าหลังจากนั้นความรักของคุณถ้ายังคบหาหรือยังใช้ชีวิตร่วมกันกับคู่ครองของคุณอยู่หลังจากนั้นจะค่อยๆดีขึ้น นับตั้งแต่วันนี้อยากจะให้ประคองไปก่อนอีกสักประมาณ2เดือนเศษๆนะครับ ดวงความรักของคุณจะดีถ้าวันนี้ยังไม่สามารถที่จะประคับประคองความรักหรือคู่ครองของคุณได้มันก็อาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งหรือเรื่องไม่ค่อยจะไว้วางใจหรือเรื่องที่คุยกันแล้วหงุดหงิดหรือคุยกันแล้วไม่เป็นที่สบอารมณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาเอาไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับถ้าคุณหลับตาข้างหนึ่งปิดปากปิดหูนะครับแล้วก็ปิดตาอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณไปต่อได้แต่ถ้าคุณเปิดตาเปิดปากเปิด หู ที่สุดมันก็ไปกันไม่รอดนะครับฉะนั้นก็ต้อง ค่อยๆประคับประคองความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลานี้ไปก่อนนะครับส่วนในเรื่องของคุณในตอนนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกล ถ้าคุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลตอนนี้คุณแพลนไว้เลยนะครับการเดินทางไกลไปพบใครบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่อย่างใดถ้าคุณมีความคิดในเรื่องของตรงนี้แล้วก็ต้องถือว่าไปได้สวยเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเดินทางในช่วงปลายเดือนหรือไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์นี้การเดินทางในครั้งนี้ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ถ้าไม่ได้เดินทางก็ระวังเรื่องความเบื่อความเซ็งที่มีอยู่หรือไม่ก็เป็นเรื่องของสุขภาพนะครับเพราะว่าตำแหน่งของคุณอยู่ในเรือนชะตาที่ไม่ดีฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังสุขภาพเอาไว้ด้วยโดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบช่องท้องเช่นโรคกระเพาะโรคลำไส้หรือกรดไหลย้อนหรือแม้กระทั่งปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของขาเข่ากระดูกเป็นต้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องดีนักนะครับสิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณในช่วงระยะเวลานี้ก็น่าจะหมายถึงในเรื่องของญาติผู้ใหญ่ครับญาติผู้ใหญ่หากคุณมีนะครับไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายหรือแม้กระทั่งในเรื่องของคุณพ่อคุณแม่นะครับในช่วงนี้ถ้ามีคนแก่คนเฒ่าคนป่วยในครอบครัวก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่อง ตรงนี้ไว้สักหน่อยหนึ่งโอกาสที่พวกท่านเหล่านั้นจะเจ็บจะป่วยหรือจะมีข้อต่างๆมีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันนะครับหรือถ้าไม่ใช่เรื่องของญาติผู้ใหญ่บางทีตัวของคุณอาจจะมีโอกาสที่จะต้อง ซ่อมรถนะครับหรือรถของคุณอาจจะถูกเฉี่ยวถูกชนนะครับก็มีโอกาสที่จะต้องเข้าอู่เข้าศูนย์ซ่อมเหมือนกันฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังการขับขี่ยวดยานพาหนะไว้ด้วยมิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะเกิดปัญหาใหญ่ตามมานะครับ ส่วนในเรื่องอื่นๆที่เท่าที่ดูก็ยังไม่น่าจะมีเรื่องอะไรที่น่ากังวลใจนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ การงานผมยังเห็นว่าไปได้สวยอยู่หาได้ดีอยู่นะครับส่วนเรื่องของตัวเองความเบื่อความเซ็งก็แก้ไขด้วยการไป ที่ไหนสักที่หนึ่งหรือเดินทางไปท่องเที่ยว ผมว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้ mindset ของเราเนี่ยกลับมาดีขึ้นเป็นลำดับ ฉะนั้นคลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกก็สามารถติดต่อได้ทันทีเลยนะครับ ใน ช่องโปรไฟล์ของผมหรือ ควรจะกดแชร์นะครับ กดหัวใจแล้วก็ พยายามติดตามนะครับ กดติดตามไว้เยอะๆ จะได้มีคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบก่อนใคร ฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ